หนอนชอนใบครับ สารหรือว่าน้ำหมักเองเอาไม่อยู่ครับ อย่างนี้ต้องพึ่งสารเคมีอย่างเดียวครับ ถึงจะเอาอยู่
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน
วันนี้มาแก้ปัญหาถั่วใบลายหรือหนอนชอนใบนะครับ มาดูวิธี ผมจะมาแนะนำตัวยาที่ใช้กำจัดหนอนชอนใบนะครับ หลายๆท่านพบเจอเยอะมากช่วงนี้นะครับ พ้อกันหลายนะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกบักถั่วนะครับ บอกว่าแก้ปัญหาบ่ตก ใช้น้ำหมักที่ใช้เองก็บ่ได้ผลว่าซั่นนะครับ อยากจะไปซื้อจำพวกสารเคมี ถามบ่าวต้นมาว่าตัวไหน ตัวใดดีว่าซั่นนะครับ หนอนชอนใบ ก็ต้องตัวนี้เลยครับที่ผมจะแนะนำพี่น้อง อีมาเมกตินนะครับเด้อ อีมาเมกติน เป็นสารกำจัดหนอนฆ่าหนอนโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง ก็มีจำหน่ายขายตามร้านเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไป ก็ไปซื้อมาฉีดมาพ่นได้นะครับ ก็พ่นไปประมาณสัก 2 ครั้งอาการก็จะดีขึ้นนะครับพี่น้อง ผมก็ใช้ประจำนะครับ แก้ปัญหาในขณะที่ว่าน้ำหมักที่ผมหมักเองนะครับ ผมจะหมักเป็นพวกยาเส้น เหล้าขาว น้ำส้มสายชูนะครับ มันหนักขนาดนี้เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย มันช่วยไม่ได้นะครับ จะช่วยได้จริงๆ ต่อเมื่อเราฉีดเป็นประจำนะครับ 3 วันฉีด 4 วันฉีด 5 วันครั้ง ป้องกันได้จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราเว้นระยะเราไม่ได้ฉีดเป็นเวลาประมาณสัก 10 วันขึ้นไปเนี่ย 15 วันขึ้น 2 อาทิตย์ มันมาเยอะขนาดนี้ น้ำหมักทุกอย่างเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเด้อ เอาบ่อยู่นะครับ ก็ต้องหันไปพึ่งจำพวกสารเคมี ซึ่งเราอาจจะไม่ชอบ แต่มันก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ไม่อย่างนั้นผลิตผลเราก็จะลดลงหรือไม่ได้เลยนะครับ สำหรับอีมาเมกตินนะครับ แนะนำสำหรับหนอนนะครับพี่น้อง ถ้าจะให้ดีก็ยาคุมไข่ด้วยนะครับ ปราบทีเดียวหยุด ถ้าเราคุมไข่ได้นะครับ ส่วนเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังที่จะติดดอกนะครับ ติดดอก ติดหมากให้ผลผลิต ฉีด ช่วงนี้นะครับ ช่วงติดดอก ผ่าดอกได้ จะมีร่วงบ้างก็ส่วนน้อย ผมแนะนำอิมิดาคลอพริดนะครับอิมิดาคลอพริด นะครับสารตัวนี้ฉีดในช่วงนี้ช่วงติดดอก ได้นะครับ ถ้าเป็นช่วง อนุบาลขึ้นมาประมาณ20วันก็ จำพวกคาร์โบซัลแฟนนะครับ พวกอะบาเมกตินนะครับช่วงนั้น จำพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้แนะนำอิมิดาคลอพริดแล้วก็ อีมาเมกติน กำจัดหนอนนะครับ ซึ่งเป็นสารที่ผมใช้อยู่ประจำในสวนนะครับในกรณีที่ น้ำหมัก ที่ผมหมักเองเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราฉีดเป็นประจำต้อง เน้นว่าฉีดประจำนะครับ5วันครั้ง3วันครั้งเนี่ย ถึงจะได้ผลนะครับน้ำหมัก ที่เราหมักเองทุกชนิดนะครับ สำหรับพี่น้องที่ปลูกถั่วฝักยาวนะครับหรือ ปลูกพริกปลูกมะเขือพืชผักอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ น้ำหมักที่เราหมักเองต้องฉีดบ่อยครั้งนะครับพี่น้อง 3-5 วันครั้งมันถึงจะได้ผลนะครับ เพราะว่าสารหมักเองเนี่ย เขาจะมีฤทธิ์ในการป้องกันนะครับ จะ ไม่มีฤทธิ์ในการกำจัดหรือไม่มีฤทธิ์ในการฆ่านะครับ เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ครับพี่น้อง ก็ พามาดูนะครับ ถั่วฝักยาวของผมนะครับที่ ผมทิ้งห่างไป ประมาณเกือบ2อาทิตย์นะครับเพราะว่า มี ไม่สบายนิดหน่อยนะครับ มีปัญหาทางสุขภาพนะครับก็เลย ไม่ค่อยได้เข้าสวนนะครับอีกอย่างหนึ่งเข้ามาก็ ไม่กล้าที่จะฉีดยาพ่นยานะครับ ก็เลย ช่วงนี้ ดีขึ้นก็มาดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตร มีปัญหาเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องปลูกต่างๆก็ สอบถามฝากคำถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ